ชมเอ่ยชมงามอลามแท้ และตะลึงเป็นไงคะคุณผู้ชมพี่เมย์พี่โจตะลึงเลยไหมคะต้องตะลึงแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าตัวอ้อเองอ้อยังตะลึงเลยค่ะแต่ว่าเพื่อให้เป็นการเข้ากับเทศกาลลอยกระทงในค่ำคืนนี้เหยี่ยวราตรีของเรานะคะก็เลยต้องสวมชุดไทยแบบนี้ละค่ะ เพื่อที่จะสืบสานประเพณีไทยอย่างที่ทางสถานที่ที่นี่ที่บอกเอาไว้นะคะเราอยู่กันที่คลองโอ่งอ่างค่ะบรรยากาศที่คลองโอ่งอ่างเรียกได้ว่าคึกคักมากเลยค่ะยิ่งดึกยิ่งคึกค่ะเราจะเห็นได้จากนี่ค่ะคุณผู้ชมภาพบรรยากาศสดๆนะคะ นี่ค่ะประชาชนนะคะทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยค่ะยังคงเดินทางเข้ามาที่คลองโอ่งอ่างกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมคะ เนี่ยค่ะจุดนี้นะคะก็คือบริเวณที่ต่อแถวนะคะสำหรับที่จะลงไปลอยกระทงในจุดที่ทางคลองโอ่งอ่างเนี่ยมีการจัดเอาไว้ให้นะคะจุดนี้ซึ่งถือเป็นไฮไลท์เลยนะคะสำหรับการลอยกระทงจุดนี้เองก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยบริการประชาชนนะคะในเรื่องของการช่วยอำนวยความสะดวกการดูแลรักษาความปลอดภัยต่างๆนะคะซึ่งก็มีการจัดระเบียบในเรื่องของจุดทางลงทางขึ้นค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้เดินแล้วไม่เบียดเสียดไม่แน่นกันนะคะแล้วก็จะได้สบายๆกันด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกอย่างที่บอกเลยนะคะว่าบรรยากาศเนี่ย ตรงนี้เป็นทางเข้าค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่ายิ่งดึกยิ่งคึกบางคนนี่มีสวมชุดไทยแบบนี้มาแล้วค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเขาบอกเลยว่าการลอยกระทงเนี่ยก็อยากจะให้สืบสานประเพณีไทยนะคะด้วยการสวมชุดไทยแบบนี้นะคะเพื่อที่จะโชว์ความสวยงามของชุดไทยของเรานะคะในเทศกาลลอยกระทงแบบนี้นั่นเองค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะเรียกได้ว่ายังคงมีนักท่องเที่ยวนะคะเดินทางมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องหลังจากที่เมื่อช่วงเย็นนี้ค่ะช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะมีการเปิดพิธีนะคะ เปิดพิธีงานลอยกระทงที่คลองโอ่งอ่างเสร็จสิ้นนะคะบนเวทีเนี่ยมีการแสดงแสงสีเสียงค่ะสืบสานประเพณีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำตัดโขนรามเกียรติ์นะคะเพลงฉ่อยแล้วก็อีกหลายๆรายการค่ะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะโดยการจัดงานที่คลองโอ่งอ่างปีนี้ค่ะจัดภายใต้สโลแกนว่าลอยท่องล่องสองฝั่งคลองค่ะชมความงามของแสงเทียนจากกระทงสองฝั่งคลองนะคะซึ่งปีนี้คึกคักเป็นอย่างมากค่ะประชาชนเนี่ยมาร่วมงานลอยกระทงตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการจัดระเบียบทำให้งานนั้นเป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะทุกคนให้ความร่วมมือทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ส่วนนักท่องเที่ยวเองต้องบอกเลยว่าสร้างสีสันมากนะคะอย่างเช่นผู้หญิงคนนี้ค่ะมาในชุดไทยสีครีมนะคะสีครีมทองสวยงามนะคะเต็มเครื่องมากเธอบอกว่าตั้งใจมากค่ะว่าจะใส่ชุดไทยมาร่วมงานชุดนี้ซื้อมาโดยเฉพาะเลยค่ะเพิ่งซื้อแล้วก็ใส่มาที่คลองโอ่งอ่างเลยนะคะเพราะว่าเพื่อนเนี่ยชวนมาก็เลยจัดเต็มชุดไทยมาแบบนี้เลยค่ะเขาบอกว่าอยากให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้นเห็นว่าชุดไทยนั้นสวยงามมากค่ะ ถามนิดนึงค่ะจากช่องแปดถามว่าวันนี้ ตั้งใจแต่งตัวชุดไทยมาให้เข้า
ตั้งใจเลยค่ะ จริง ๆ แล้วอยากที่จะ ให้ทุกคนเห็นว่าชุดไทยสวยแค่ไหน ถึงคุณแม่ใส่ไม่ค่อยสวยแต่ชุดสวยค่ะ
สวยเหมือนกันเลยค่ะอันนี้คือเราก็เต็มที่เลยงานวันนี้คือตั้งใจมาตั้งแต่แรกแล้วเลยไหมคะว่าจะใส่ชุดไทยมา
ค่ะ ใช่ค่ะ ตั้งใจเลยค่ะตั้งใจมากเลยค่ะ
งานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะที่คลองโอ่งอ่าง
สนุกค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะว่าคนออกมาเที่ยว ลืมความเศร้า ลืมความโศกที่ผ่านมาหลาย ๆ ปี รู้สึกมีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ
เราไม่ได้ลอยกระทงมาสองปีแล้วอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ไฮไลท์ของที่นี่ที่ดึงดูดเรามาเนี่ยคืออะไรคะ
เพื่อนค่ะ
<laughs> เพื่อนชวนมา
เพราะเพื่อนเพื่อนบอกว่าต้องมาให้ได้ที่นี่
ค่ะค่ะ
ไปที่อื่นไม่ได้ต้องมาที่นี่ต้องมาที่นี่
อืม
โดยเฉพาะเจาะจงมาก็มาค่ะ
จัดเต็มมาเลย
จัดเต็มเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขออินเสิร์ต ผัดไม่หยุดเลยค่ะนอกจากการแสดงที่คลองโอ่งอ่างนั้นก็ยังมีร้านค้าอาหารมากมายที่เรียกว่าเรียกความสนใจจากนักท่องเที่ยวนะคะขายดีไปกันตามๆกันเลยค่ะแทบทุกร้านเลยนะคะอย่างร้านขายกระทงก็เช่นเดียวกันค่ะจากการสอบถามนะคะก็พบว่าลูกค้าเนี่ยเยอะกว่าที่คิดเลยค่ะของที่เตรียมมาก็หมดค่ะไม่พอขายเลยนอกจากนั้นค่ะที่คลองโอ่งอ่างยังมีจุดที่เปิดให้ประชาชนนั้นทำกระทงด้วยตัวเองนะคะเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ทั้งหมดค่ะจุดจุดนี้เองก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะคะซึ่งงานวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไปอย่างเป็นระเบียบค่ะเพราะว่ามีตำรวจนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่เขตนะคะคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาลอยกระทงที่คลองโอ่งอ่างแห่งนี้นั่นเองค่ะ และสำหรับคืนนี้นะคุณผู้ชมใครที่ยังไม่ได้ออกไปลอยกระทงที่ไหนนะคะคลองโอ่งอ่างค่ะยังเปิดอยู่นะคะสามารถเดินทางมาลอยกระทงได้นะคะตอนนี้อย่างที่เราบอกว่ายังคงมีนักท่องเที่ยวนะคะเดินทางมาร่วมงานลอยกระทงที่นี่กันอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่เป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะแล้วก็เป็นไปตามประเพณีไทยนะคะไม่มีความรุนแรงใดๆเรื่องของเหตุอาชญากรรมต่างๆก็มีตำรวจในพื้นที่คอยดูแลนั่นเองค่ะส่วนค่ำคืนนี้ค่ะพี่เมย์พี่โจถ้ายังไม่มีที่ลอยกระทงที่ไหนนะคะก็มาลอยที่นี่ได้นะคะสนุกเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็กระทงอันนี้เดี๋ยวจะขอตัวไปลอยก่อนนะคะเพราะว่าคืนนี้แต่งตัวสวยไม่ได้เป็นนางนพมาศเลยค่ะแต่ว่าขอเป็นนางในดวงใจคุณผู้ชมช่องแปดก็แล้วกันนะคะขอตัวไปลอยกระทงก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง